เกสัพพพุทธา นังอาคาป โต ปโม ทะเตสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเย ทังพามจาริสุปตา กินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมัง ปณิทิ เต ปทา กินาปทากินานิกัตตวานารธา ปาเกปทากิเน
ครับทุกท่านอยู่กับที่นะอันนี้เป็นเวลาที่ อันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ฤกษ์ดี ฤกษ์ดียามดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ครับเดี๋ยวคณะเมื่อเสร็จตรงนี้เจ้าสมเด็จจะได้โปรย พระพรหมน้ำพุทธมนต์ยังฐาน ให้สมเด็จสวมรองเท้าด้วยก็ญาติโยมอย่าเดินไปเลย เพราะว่าร้อนเท่านั้นเลยนะครับเพราะเราดูแล้วว่า ถ้าเปลวเป็นสีเขียวมรกตองค์ท่านจะงามนะครับนั่นแสดงว่าความร้อนเกิน เกินอุณหภูมิแล้ว เอาไปนั้นไฟคือของร้อนครับ ของร้อนแต่ได้รับความเมตตา จากที่สมเด็จและองค์พรหมทั้งหมดก็กำหนดว่าเย็นสนิทเย็นเย็นชื่นเย็นชุ่มเย็นชุ่มแล้วก็ เย็นสงบ เมตตาทำให้ที่ตรงนั้นเย็นเย็นสนิท เย็นทุก ทุกเวลานาทีแล้วก็เย็นสนิท นั่นนี่คือเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนี่คือองค์พระพรหม ธรรมะประการที่สองที่เป็นหัวใจของพระพรหมเป็นห้องที่สองคือกรุณา คนที่มีทุกข์จะพ้นทุกข์กับนั่นคือความเย็น เย็นชื่นครับ เราทุกคนเย็นชื่นนะครับ และข้อหัวใจห้องที่สามคือมุทิตา มุทิตานี่เย็นชุ่มครับเหมือนเมล็ดฝนได้โปรยลงมามหาพรหมจะสถิตตรงนี้ ชั่วฟ้าดินสลายจะเปลี่ยนสมภารเป็นร้อยองค์พันองค์จะไม่ไปไหนนะครับท่านจะประทับอยู่ตรงนี้ชั่วฟ้าดินสลาย จนหมดลมหายใจของเราหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ อันนี้คือองค์พระพรหมหัวใจของท่านห้องที่สี่ ก็คืออุเบกขา ใครที่ถูกรังแก นะครับเราถ้ามีไหว้พระพรหมเนี่ย นะครับก็ประธานมูลนิธิ เด็กและสตรีประธานมูลนิธิของท่านปวีณาหงสกุล ก็จะไม่เหนื่อยนะครับ เอกพจน์เหลืองประเสริฐผู้ที่ได้ สร้างเพจสายไหมต้องรอดก็จะไม่ต้องเหนื่อยนะครับเพราะเรามีพระพรหมหัวใจทุกคนเป็นพระพรหมแล้ว ก็จะมีแต่ความสุขสดชื่นแล้วก็มีความยุติธรรมและก็อุเบกขา คือธรรมะที่ไปกำกับเมตตาเราอย่ารักจนหลง นะครับแล้วก็พ้นทุกข์ ในอุโบสถได้เตรียมให้พร้อมเลยนะครับ จากนั้นเมื่อท่านประธานเข้าไปนะครับจะได้เข้าสู่พิธี นะครับโดยจะได้กราบเรียนเชิญคุณปวีณาหงสกุลนะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีล เจ้าสมเด็จจะได้เจิมเทียนชัยเทียนมหามงคลเล่มซ้ายขวา โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ ทุกคนอย่าอย่าเดินไปตามอัธยาศัยนะครับเพราะว่าสะเก็ดไฟก็ดี แต่เราใช้ แก๊สนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับอย่า ถวายหลวงพ่อแป๊ะครับท่านพระครูยติธรรมานุยุทธ เทพเจ้านครชัยศรีเจ้าตำบล หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระสายสายศักดิ์สิทธิ์เป็นพระผู้ให้ยิ่งใหญ่มโหฬาร หลวงพ่อไม่ได้เลี้ยงไก่แต่ไข่เต็มไปหมด อาจารย์ตำบลบางกระเบานะหลวงพ่อเป็นเจ้าตำบลบางกระเบา นึกถึงบางกระเบาเราก็นึกถึงนู่น อำเภอ อำเภอบ้านสร้าง <laughs> ที่จริงแล้วหลวงพ่อเป็นเจ้าตำบลบางกระเบาสามพันติดกับสามพันนะครับ ติดกับสามพันแต่อำเภอนครชัยศรี นครชัยศรีนะติดหลวงพ่อเพี้ยนวัดตุ๊กตาอันนี้สายนครชัยศรี นะครับเทพเจ้าหลวงปู่บุญนะครับนะครับก็จากนั้น เราทุกคนได้อยู่ลงบนพิธีกราบเรียนเชิญคุณปวีณาหงสกุลนะครับประธานมูลนิธิ เด็กและสตรีนะครับแล้วก็คณะท่านเจ้าภาพได้ไปขึ้นไปยังอุโบสถนะครับ เพื่อจะได้เข้าสู่พิธีอันจะมีขึ้น หลวงพ่อแป๊ะมาพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมหน่อยหยดละร้อยล้านเดินผ่าน อันนี้จะมีลำนะเดี๋ยวลำต่อด้วย เดี๋ยวลำไปเลยไปเลยหนูไปที่ระวังด้วย ระวังด้วยนะตอนลำนะอย่าไปเหยียบของร้อน นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไม้ให้หลวงพ่อตรงนี้ เดี๋ยว ฝากไมค์ให้ อาจารย์เดี๋ยวเอาไมค์ไว้ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะต้องไปไลฟ์สด
อาจารย์ใต้บอกว่าคนเดียวองค์เดียวเลยเหรอ บอกกำลังแรงกำลังมาดัง มีปั๊มอ่ะ ไม่ได้หรอก เสร็จแล้ว เลิก
จะเดี๋ยวก่อนเข้าพิธี จากที่ท่านรำวงไปแล้วจะมีรำวงสกุล ในด้านหน้า เพราะท่านจะต้องไปจุดธูปเทียน เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเชิญคุณปวีณา หงสกุลไปจุดธูปเทียนเดี๋ยวท่านเจ้าวาด ขอความกรุณาบริเวณด้านหน้านี้ด้วยนะเดี๋ยวขอความกรุณา นะครับเมื่อ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวช่วยล่ามล่ามช่วยช่วยกราบเรียนด้วย ขอบริเวณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้จุดธูปเทียนก่อน ให้เจิมแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาเดี๋ยวค่อยเข้ามา เดี๋ยวเก้าอี้นั้นก่อนเราเราถอยไปด้านหน้าด้านหน้าอุโบสถ นะครับเดี๋ยวจะให้เข้ามามาเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อให้ความสะดวก อันนี้มันครูบาอาจารย์เข้าประจำกฎได้เลยนะครับครูบาอาจารย์นะครับที่มาแล้วทุกรูปครับ สมเด็จพระหลวงพ่อพระพรหมวชิรมุนีสมเด็จท่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้สมเด็จท่านได้นั่ง ได้นั่งตรงข้างในก่อนสมเด็จหลวงพ่อนั่งตรง ที่ที่ปกก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอำนวยเจ้าหน้าที่นำคุณปวีณาหงสกุลไป